ที่ผมจะลงคลิปเนี้ยที่ผมลงไปนะครับ ตามนั้นอะดูสิ่งที่ผมปรับแต่งมานะครับ มีอันนี้ แล้วก็อันนี้เปิดสุดนี้เปิดสุด แล้วก็อันนี้เปิดสุดนะครับ มันก็เลยแบบออกสวยๆนิดนึง เดี๋ยวผมจะไปดูอีกอันนึงนะครับ ก็คือนี้ เสียงจะปรับอยู่ตรงนี้นะครับ 50 แล้วก็ความเร็วประมาณ 0.8 วิแล้วก็ไม่ต้องถามว่าทำไมมันมืดแล้วขนาดนั้นก็ผมทำให้บรรยากาศมันเข้าก็คือ กดผิดกดผิด กดมาในคลิปนะครับ แล้วก็ปรับแก้ แล้วก็คอนทราความอิ่มตัว ความสว่างนะครับ ผมปิดไว้ไงก็เลยมองไม่มองอาจจะมืดหน่อย แล้วก็นี้แล้วก็ความคมชัดแล้วก็อันนี้ครับทุกอันอ่ะผมจะปิดหมดเลย เพื่อมันจะทำให้ภาพมันมืดแล้วบรรยากาศมันแบบเหงาๆอ่ะเหมือนคนเหงา อันนี้ผมไม่ได้ทำทั้งนั้นอะมันก็ไฮไลท์ผมจะปิดไว้เพราะว่าถ้าเปิดปุ๊บจะสว่างมาก แล้วก็อายแชโดว์ถ้าเปิดปุ๊บมันจะโคตรสว่างเลย แล้วก็อุณหภูมิผมจะปิดไว้ว่า ตอนแรกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ปิดมาปุ๊บออกฟ้าๆนิดหน่อย บรรยากาศจะเข้าเนี่ย แล้วก็โทนสีเหรอ ปรับไปก็เท่านั้นอะผมไม่ได้ปรับ แล้วก็เลื่อนไม่ได้ปรับ ขอบมืดผมปรับ แล้วก็เกณฑ์ผมปรับนะครับ มาครับ ไปฟังกันเลยครับ แต่ตอนที่ฟังผมจะเงียบนะครับ
Pack my things and leave you behind. These feelings old and I know that I've made up my mind. I hope you feel what I felt when you shattered my soul. 'Cause you were cruel and I'm a fool. So please let me go. But I love you so. But I love you so. Please let me go. I love you so. Please let me go.
มีจะบอกถ้าผมปรับประมาณ100จะเป็นแบบนี้นะครับ งั้นก็ฟังนะ
But I love you so.
ใช่ บรรยากาศมันไม่เข้ามาก มันต้องเบาๆหน่อยนะครับ
But I love you so. But I love you so. Please let me go. I You so. Please let me go. I love you so. Please let me go. I love you so.
อันนี้ผมยังทำไม่เสร็จนะครับ ที่จริงอ่ะ อันนี้ ผมยังไม่ลงนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ แต่ผมจะลงคลิปนี้ก่อนเป็นคลิปยาว แล้วค่อยลงเป็นสตอรี่ทีเดียวนะครับ มันจะได้ไม่มีใครถามว่า เอ้า แล้ว แต่งกันยังไงอะครับ ทำไมภาพมันแบบ บรรยากาศมันเข้า นั้น จะได้ไม่ต้องถามไง ผมขี้เกียจตอบคำตอบ ใช่ครับ คำถามมาจากใครก็ไม่รู้ ใช่ ไม่รู้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมใส่เอฟเฟกต์แป๊บนึง ช่วง เป็นเอฟเฟกต์ปิดตัวเลยนะครับ ปิดตัวแบบปิดยาวอะ จากนี้เหมือนเดิมนะครับ เป็น ดิสโก้ ใช่วะ เลนเหรอ เนี่ย ส่งไว้หนา แล้วก็เอาไอ้นั่นเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิม คำว่าเราอะ แล้วผมก็จะย้ายมานะครับ เพื่อจะทำให้มันเข้าก็คือผมก็ต้อง ลดความเร็วลงมานะครับ ส่วนที่ผมลดไง เราต้องลดไปอยู่นี้ ไม่ผมจะทำให้มันปิดแล้ว ปิดไปเลยอะ ได้ปะ ได้แล้วนะครับ โอเคนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า